โอเค เกมนี้เราเล่นเป็นตัวคุซันกันบ้างนะ แต่ว่าทีนี้ก่อนอื่นเราต้องเล็งเป้าหมายที่เราสามารถฆ่าได้ก่อน ซึ่งจากอีกฝ่ายที่ดูเนี่ยตอนนี้มีตัวกันสถานะก็คือแคคเกอร์นะฮะ แต่ตัวอื่นก็สามารถรับมือได้นะ เรียกว่ารับมือได้ แต่ปัญหาของคุซันเนี่ยมัน skill ช้า skill มันช้ามากเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเตรียมตัว เดี๋ยวเตรียมตัว โอ้ ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน ใช้ skill 1เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ไม่ต้องตกใจนะที่มันไม่แรง เพราะผมไม่ได้อัพ skill เลย <laughs> ครับ มีคนขอมาว่ารีวิวให้หน่อย ผมก็เล่นให้ดูว่าแหละ ช่วยตี โอเค ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ ไคโดดึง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  เดี๋ยวผมกันธงนะ ไคโดเขาก็น่าจะไป โอ้ ใช่ ไคโดต้องโดดไปต่อถูกแล้ว แต่ผมกันไม่ได้แล้วล่ะ โดนกระเด็น เอาล่ะ ทีนี้งานเข้ากูละ <laughs> เพราะว่าไม่ได้อัพอะไรเลย อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวใช้ skill ที่2นะครับ ปึ๊บ อ่ะ จากนั้นก็ โห โอเค ทัน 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 เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้ผมบอกกันนะ ผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะ เนี่ย แล้วก็วน วน วนอยู่ประมาณนี้แหละ ปึ๊บ โอเค โอ้ รอดยากว่ะ เดี๋ยวรอ skill มาใหม่นะ เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นนะครับคือจริงๆเนี่ยตัวนี้มันเน้นที่เล่นที่ธงของศัตรูนะครับ หลักๆคือเล่นธงศัตรูนะ แต่ว่ามัน ก็ลำบากพอตัว อ๋อ โดนช็อต รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ว่ะ โอเค เอาเลย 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 โดนกี่ตัวเนี่ย ไม่เป็นไร เราเด้งเลือด วึบ เสียดายอะ ถ้าอัพ skill นี่ตายนะเนี่ย ไปละ <laughs> คือผมไม่ได้อัพอะไรเลยไง เดี๋ยวใช้ skill ช่วยข้างหลัง แคคเกอร์เราไม่ยุ่งนะ เพราะว่า skill ไปมันก็ไม่มีผลอะไรอะครับ อีกฝ่ายบูทด้วย ดังนั้นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ รอครับ รอ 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 แต่น่าจะโดนแล้วล่ะ โห โอเค ให้เล่นไป เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ วึบ แช่แข็งจ้า แช่แข็งจ้า อ้าว เฮ้ย มันตายแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค ที่เหลือเดี๋ยวกั้นธงอย่างเดียวเนาะ วึบ เรียบร้อย กันธงนะ กันธงไม่ต้องไปไหน โอ้ ตอนนี้ไม่ต้องยุ่งก็ได้ ไม่มีวิ่ง วิ่งคือไคโด งั้นอยู่บ้าน กันตรงกลาง อ่ะ กันกลางไป แต่กลางมีแล้ว ไม่ต้องไปก็ได้ จบ เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ จบเกม อันดับ rank นะฮะตอนนี้อยู่ rank SS นะครับไม่ได้ตั้งใจขึ้นนะแต่ว่าเล่นตัว sup แล้วมันก็ขึ้นอ่ะก็ไม่รู้ทำไงนะตามหน้างานไปเนาะเดี๋ยวเรามาทำการคุยถึงคุณสมบัติหลักๆของตัวคู่ซันกันบ้างนะเนื่องจากว่าผมไม่เคยเล่นเลยเอากันตรงๆก่อนผมไม่เคยเล่นแล้วก็เพิ่งมาเล่นนะทีนี้เรามาพูดถึง skill เลยเมื่อกี้อย่างที่เห็นเนี่ยผมไม่ได้อัพอะไรเลยตามนี้เลยครับ boost burst ไม่อัพอะไรทั้งสิ้นไม่มีเลยอะครับ ดังนั้นที่เห็นเมื่อกี้มันเลยเบานะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยตามหลักถ้าโดน1ชุดมันตายอยู่แล้ว ยังไงก็ตายอ่ะไอเนี่ยโดน500แล้ว cooldown แค่23วิเท่านั้นเอง ต่อมาในส่วนของ skill อันนี้ก็เหมือนแช่เรื่อยๆเนาะวนๆเรื่อยๆจนตายอะครับคือโดนชุดหนึ่งเนี่ยทั้ง2และ1เหมือนกับเปลอสอะครับโดนชุดหนึ่งยังไงก็ตาย ตายแน่ๆครับมันแบบไม่มีทางเลือกเลยเนาะแต่ทีเนี้ยมันอยู่แค่ว่าคุณ skill 2โดนไหมอันนี้คือประเด็นหลักก่อนแต่ส่วนใหญ่คนหลบได้นะครับส่วน skill 1เนี่ยคำแนะนำก็คือให้อีกฝ่ายหลบเมื่อไหร่แล้วค่อยเล่นหรือเมื่อกี้เห็นตอนที่นัวๆไหมผมใช้ skill 1ไปเลยอย่างไอตอนที่ต้นเกมอ่ะตอนที่เปลอส ลูกกวาดตัวไคโดอ่ะผมก็ใช้ skill 1ไปเลยเพราะผมคิดว่าเปลอส ไม่น่าจะดูข้างหลัง อย่างเงี้ยคือดูตามจังหวะเอาอะครับเพราะว่ามันสำคัญทั้ง2 skill นั่นเองนะก็เป็นอย่างเงี้ยแรงๆอย่างนี้เลย อันดับต่อมานะครับก็คุณสมบัติจริงๆเนี่ยมันเล่นในธงเห็นป่ะ ตรงนี้อ่ะถ้าอยู่ในธงศัตรูจะแรงขึ้นอีก 30% แต่ประเด็นคือเนื่องจากว่า skill ของมันเนี่ยมันช้ามันเลย คือตัวนี้ผมมองว่ามันเป็น4ดาวมันไม่น่าเกลียดเป็น4ดาวที่มันไม่น่าเกลียดอะถามว่าโซโลก็รับมือได้ รับมือได้เลยเช่นโซโลอาชูล่าก็ใช้ skill 2หรือ1ก็ได้มันแช่แข็งแล้วก็อยู่อย่างนั้นยาวๆเลยไงแม้ว่าจะชนะสีแต่มันแช่แข็งไงประเด็นคือมันแช่แข็งไงพอแช่เสร็จปั๊บมันโดนทีจนตายครับ แล้วก็ประเด็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอตัวนี้มันต่างกับเปลอสตรงที่ว่าเปลอสมันตีธรรมดายังมีโอกาสใช่ไหมมีตีครั้งที่3มีโอกาสติดลูกกวาดแต่ว่า คุซันมันไม่มีอ่ะมันไม่มีจริงๆครับคือมันมีแค่ในส่วนของ skill เท่านั้นอ่ะ ดังนั้นก็เลยต้องการจะบอกว่าถ้า skill ไม่มีอย่าไปบวกนะครับถามว่าถ้าใครอยากจะ เล่นเป็น main หลักเอาว่าตอนเนี้ย ส่วนตัวผมมองว่าเล่นได้แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่แบบคุณต้องหาจังหวะไปบวกแบบ 1-1 เลยผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะถ้า 1-1 เลยนะมันเหมาะกับแบบเมื่อกี้เห็นแบบที่ผมเล่นป่ะ ผมจะให้เพื่อนอะไปบวกก่อน แล้วผมอะจะบวกทีหลังและคอย skill ซึ่งมันโดนแน่ๆหาจังหวะเอาคำแนะนำคือเล่นแบบนี้แล้วก็ตัวนี้มันเป็น4ดาวด้วยซึ่งมันหาได้ง่าย ส่วนคลิปนี้ที่คนเล่นเพราะคนขอมาและในส่วนของเหรียญนะครับคำแนะนำก็คือหาเน้นย่น skill 1และ2เนี่ย 20% เป็นหลักอันเนี้ยคือหลักๆเลย1กับ2 20% ขอเป็นหลักก่อนเอาเป็น base เพราะว่า skill ของมันไม่นานคล้ายๆกับไปล้อนะครับคล้ายๆกันมันไม่นานมากส่วนของ sup ตัวนี้เป็นได้ไหมหรอก็มี3 tag ส่วนตัวมองว่าไม่แนะนำนะครับแล้วก็เป็นโลเกียด้วย ไม่แนะนำมากๆนะฮะส่วนใครเล่นเป็น main หลักก็ ไม่น่าเห็นใครเล่นนะ <laughs> ผมว่ามันก็น่าจะเป็นคำตอบแล้วนะเพราะว่าถ้าเล่นตัวนี้สีเขียวเหมือนกันไปลอสดีกว่า